โอเคครับ ต่อไปเราจะมาเพิ่ม icon ให้เขานิดนึงให้มันสวยงามเหมือนในโปรแกรมตัวอย่างเนาะอ่าเดี๋ยวให้ดูอ่าเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยมี icon สวยงาม อ่ามี icon แบบนี้ก็ดูเป็น อ่ามีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นเนาะ มันก็จะน่าใช้นะครับตรงนี้เนาะ ทีนี้ผมจะให้ดูตัวอย่าง icon ก่อนนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ผมเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ของผมเนาะ Drive D เนี่ย icon set ตรงนี้นะ เนี่ยตรง post icon ผมจะวางลิงก์ไว้นะครับใต้ใต้โพสต์แล้วกันเนาะ เราสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลด icon นั่นเองนะ มาดูชุดแรกก่อน ไฟล์รูปภาพจะเป็นนามสกุล .ico นะ นี่ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นไฟล์นามสกุล .png นะ ก็จะเยอะนิดนึง อ่า เพราะว่ามันมีทั้งแบบ ร้อยยี่สิบแปดคูณร้อยยี่สิบแปด พิกเซล แล้วก็ เก้าสิบหกคูณเก้าสิบหก พิกเซล ผมก็ ดาวน์โหลดมาเพื่ออะไรครับ เพื่อทดสอบดูนั่นเองว่า ร้อยยี่สิบแปด มันเหมาะกับโปรแกรมของเราไหมนะ บางทีเราอาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้ เก้าสิบหก พิกเซลก็ได้นะ ถ้ามันใหญ่เกินไปนะครับ แล้วก็มี icon อื่นๆ เห็นไหมครับเนี่ยผมดาวน์โหลดมาในขนาดที่แตกต่างกันนะ มี สิบหก พิกเซล และก็ ยี่สิบสี่ พิกเซล เพื่อที่จะใช้ทดสอบกับเมนูบาร์เหมือนกันว่าอันไหนที่มันกับปุ่มต่างๆเนาะ อันไหนที่มันเหมาะนะครับ ตรงนี้ ผมจะวางลิงก์ icon ไว้ให้แล้วกันนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับที่ เมนูบาร์นะ เปลี่ยน icon เราจะมา browse หา icon ที่โฟลเดอร์นี้นะ Drive D เนี่ย Visual Basic เอส คิว แอล Server Post เนี่ยนะ โอเค ให้คลิกที่ ตรงนี้เลยเนี่ย ตรงเมนูที่เราต้องการจะเปลี่ยน icon นะครับ จากนั้นก็ไปที่ property image นะ ตรงนี้ กดเข้าไปตรง browse ตอนนี้มันเป็น none อยู่เพราะว่าไม่มีรูปภาพเนาะ จากนั้นก็ คลิกตรง project resource file นะครับ ตรงนี้เนาะ กด import เข้ามา อ่า ผมก็เข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ย Drive D แล้วก็โฟลเดอร์ของผมนะครับ ไปที่ icon set เมื่อกี้นะครับ ไปที่ post icon อ่าผมจะลองไฟล์นามสกุล ico ให้ดูก่อนนะ เปิดเข้ามาไม่เจออะไรนะครับ เราต้องทำการกรอง โดยใช้ฟิลเตอร์ตรงนี้ อ่า ฟิลเตอร์ด้านล่าง all file นะครับ user ผมจะใช้รูปนี้นะ เนี่ย กราฟิกอะไรเนี่ยนะครับ กราฟิกโหลดเนาะ หลังจากนั้นก็ลองทดสอบดูก่อนว่า สวยไหมนะครับปึ๊บ อ่า ถ้ามันดูเข้าที่เข้าทางเนี่ย เราก็ มั่นใจได้ว่าเราใช้ icon นี้ได้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไป มาที่ sub menu ตัวที่สองเนาะ ผมจะลอง import image เข้ามา ทีเดียวเลยเขาจะยอมไหมลองดูนะ กด import แล้วผมจะ เลือกหนึ่งละแล้วกด Ctrl ค้างไว้ เลือก point of sale ตัวนี้ Log out ใช้ตัวไหนเนาะ log out ใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ exit app ใช้ตัวนี้ ผมจะ import ทีเดียวนะทั้ง สี่ อันเลยดูว่าเขาจะยอมไหมนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเข้ามา import หลายรอบเนาะอ่ะสี่อันเลยนะ ทีเดียวเลย open อ่าถ้าได้ก็ง่ายขึ้นนะ เราจะได้ไม่ต้องเข้ามา import หลายรอบนะ ต่อไปก็คลิกเลือกรูปภาพที่เรา import เข้ามา product ใช้อะไร ผมจะใช้รูปอ่ารูปนี้แล้วกันเนาะ กดโอเคไป อ่า ก็ได้แล้วนะ ต่อไป point of sale system ใช้รูปไหนก็มาตรง image นะครับ เลือกเลยเลย ทีนี้ไม่ต้อง import แล้วนะครับ ผมใช้รูปนี้นะ รูปกราฟเนี่ยนะ โอเค ต่อไปเมนู log out ก็มาเหมือนเดิมแล้ว image log out ผมใช้ตัวนี้เนาะ ก็โอเคไปนะครับ สุดท้าย exit app ผมใช้รูปนี่นะอ่าตัวตัวสวิตช์เปิดปิดนะ ต่อไป about เอาเราลืม about ใช่ไหมครบตัวนี้ครบแล้วอ่า user product point of sale log out exit เหลือ about โอเค ลืมนะครับเมื่อกี้ โอเค มาเลยนะ import เข้ามาเหมือนเดิม เรายังไม่ได้มีเนาะอย่างนะ import เข้ามาเลย about ก็จะใช้ตัวนี้นะ เครื่องหมาย information นะครับ โอเค เรียบร้อยนะ ในส่วนของเมนูบาร์สวยงามแล้วนะครับ ต่อไปผมจะเปลี่ยน icon ให้กับตัว status bar ด้วยนะ ตรงด้านล่างตรงนี้ เลือก image ให้เขาเลยนะ ผมจะใช้รูปภาพซ้ำกันกับตัวนี่ point of sale นะครับ ใช้ภาพเดียวกัน จากนั้นก็จะทำการเปลี่ยนขนาดของฟอนต์นิดนึงเนาะ ตรงนี้นะ ให้มันเป็นตัวหนานะครับ ตัวโบแบบนี้เนาะจากนั้นก็โอเค แล้วก็เปลี่ยนสีให้มันเข้ากันกับรูปภาพนิดนึง ตรงนี้มันเป็นสี Control Text สีดำ เราก็อาจจะหาสีที่มันสวยงามเนาะ ผมจะใช้ Dark Orange แล้วกันนะ อ่า ให้มันเข้ากันกับ icon นะครับ โอเค ตรงนี้เราก็ได้เลยนะ ทั้งเมนูแล้วก็ Status เหลืออะไรครับ เหลือตัวสำคัญของเราคือ Toolbar นะ ตัวที่จะจะเป็นพระเอกเลยก็คือทำให้โปรแกรมมันสวยนั่นเองเนาะอันนี้ก็เซฟก่อนนะครับ อ่ะก็จะทำการคลิกตัวแรกก่อนนะ User Management ตัวนี้ จากนั้นลองกดตรง Image ดูนะ แล้วก็ Import เข้ามา เลือก Project Resource File Import เข้ามา ตอนนี้เราจะใช้ dot png นะนามสกุล dot png ผมจะลองใช้ เก้าสิบหก พิกเซลนะ User เราใช้รูปนี้เนาะ User Management อลองดูก่อนนะ กดเข้าไปปุ๊บ กดโอเค อ่า ตรงนี้ก็ได้เนาะกำลังสวยเนาะ ถ้าเป็น ร้อยยี่สิบแปด อาจจะใหญ่กว่านี้ อันนี้ต้องลองเองนะครับว่า เก้าสิบหก พิกเซลหรือ ร้อยยี่สิบแปด พิกเซลนะ ผมใช้ เก้าสิบหก ตัวนี้เนาะ work แล้ว ต่อไปมาตัวต่อไปเนาะตรงนี้ Product Management อันนี้ต้องทดสอบว่าเราสามารถที่จะ import มาได้ทีละหลาย ๆ รูปหรือเปล่านะ ลองดู อ่า product management ตัวนี้ point of sale ตัวนี้ log out ตัวนี้ แล้วก็ exit app ตัวนี้สี่อัน import ทีเดียวได้เลยหรือไม่ลองดูปึ๊บ จากนั้นก็ลองมาเลือกรูปภาพนะครับ จะสังเกตว่าภาพมันจะใหญ่นิดนึง อ่า นี่ไม่ได้ใช่ไหมอ่า ไม่ได้ ถ้าไม่ได้ยังไงเราก็เอาเดี๋ยวนะ ดูก่อนว่าอาจจะได้ก็ได้ อ๋อ มาแล้วนะเนี่ย อยู่ด้านบนนะครับ อ่า Product ใช้ตัวนี้นะ ก็คือผม Import มาทีเดียวแล้ว อ่า ก็สามารถที่จะ browse เข้ามาหาได้เลยนะ ต่อไป point of sale ผมก็จะ browse เอาเลยเนาะ เมื่อกี้ import มาแล้ว point of sale ใช้ อ่า ตัวนี้เนาะ เป็นรูป statistic นะ โอเค ต่อไป log out นะครับ ก็จะใช้ เลื่อนดูเนาะ มันไม่ได้เรียงนะครับ อ่า log out ใช้ตัวนี้ สังเกตว่ามันจะใหญ่นะ ตัว พี เอ็น จี ใหญ่กว่า icon เนาะ อ่า ใหญ่กว่า ICO file นะครับ อ่า ตัวสุดท้ายก็เป็น exit app ทำเหมือนกันเลยเนาะ อ่า ตัวนี้สวิตช์เปิดปิด โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะ สิ่งที่จะต้องย้ำก็คือว่าถ้าภาพมันไม่เรียงแบบนี้เนี่ย เราต้องดูนะว่ามันเป็น เนี่ย image above text หรือเปล่านะ เป็น image scaling ปรับเป็น none หรือเปล่านะ ดูนะ เนี่ยผมปรับแบบนี้เห็นไหม แล้วก็ฟอนต์ถ้าต้องการให้มันดูชัดเจนก็ปรับขนาดให้มันใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็อย่าลืมตัวนี้นะเนี่ย display style นี่ image and text นะ จะมีทั้ง icon แล้วก็ข้อความด้วยนะครับ ปรับตามนี้ โอเค ต่อไปผมจะเก็บตัว property window ไปนะ ก่อนที่จะทดสอบแล้วก็จบ lecture นะครับ จากนั้นก็ทำการ save แล้วก็ลอง rebuild ดูนะ rebuild solution ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็จะ start นะครับ อ่า เห็นไหมครับตัวนี้ ลองเทียบกันกับตอน design time นะ ก็จะขนาดประมาณคล้ายๆกันเนาะแบบนี้ ลองคลิกดู อ่า ตอนนี้ยังคลิกอะไรไม่ได้เนาะ โปรแกรมของเราก็ยังปิดไม่ได้ด้วย เราต้องใช้วิธีการ stop เอานะ ซึ่งเราก็จะเขียนโค้ดให้กับตัวตัวนี้เลยนะ ตัว exit เนี่ย ดับเบิลคลิกเข้าไปนะ แล้วก็เขียนโค้ด application exit เลยนะครับ เขียนแบบนี้ให้กับปุ่มตัวนี้ด้วยเนี่ยเนี่ย exit app ตัวนี้คำสั่งคล้ายกันนะครับ application exit ต่อไปก็ลองทดสอบดูว่าสามารถปิดโปรแกรมได้ไหมนะครับ ลองดู exit อ่า เรียบร้อย ลองดูอีกครั้ง ใช้ toolstrip อ่า toolbar ดูบ้าง โอเค อันนี้ก็ work แล้วเนาะ โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันเลคเชอร์หน้าครับผม ขอบคุณมากครับ